นะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับ
สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังค่ะที่รักค่ะ
ค่ะ
สวัสดีที่รักมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแบบสวยๆพร้อมกับหวยนะจ๊ะ <laughs>
อ่ะวันนี้อาจารย์ วันนี้คงเป็น เลขที่หลายคนรอคอยใช่ไหมคะ
อ่าเลขลุ้น
วันนี้เป็นเลขชุดที่แฟนเพจนะครับเชื่ออาจารย์ชัดเชื่อว่าแฟนเพจทุกคนน่าจะเป็น เป็นการรอคอยนะครับในในชุดเลขธูปนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับอาจารย์ชัดอาจารย์เคก็
ใช่จ้ะ
นะจะเฉลยเลขธูปวันนี้หลายคนบอกอาจารย์อยากได้เลขธูปจังเลยในงวดนี้จะได้เป็นแนวทางนะฮะจะให้เป็นเป็นแนวทางในการไปซื้อไปอ่า ไป หยิบจับลอตเตอรี่กันนะครับอ่า
ค่ะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะที่รักนะแบ่งปันเพื่อนๆของเราค่ะนะคะสำหรับใครที่อยากได้เลขธูปฟิล์มบ่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ เลขธูปเราจะขึ้นแช่นานไม่ได้นะคะต้องสลับกันกับคนสวยกับคนหล่อนะคะใครที่เข้ามาถ่ายให้มาตั้งแต่วันที่เราไปทำพิธี สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี้ย เลขธูปนะเข้ามาตลอดมีผิดมีผิดมีไม่เข้าแค่รอบเดียวนะอาจารย์นะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่ะแล้ววันนี้นะครับหลายคนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมกันในการชมเลขธูปนะครับใครที่ได้รับนะครับเลขที่อาจารย์ชาติอาจารย์เคได้บอกเป็นแนวทางไปแล้วนะครับก็ช่วยกันแบ่งปันเป็นสะพานบุญตอนนี้ครับใครที่เห็นเลขธูปวันนี้ใครที่เห็นธูปพ่อปู่ขอบารมีองค์พ่อปู่ครับช่วยดลบันดาลความโชคดีดวงดีให้แฟนเพจทุกคนทุกท่านเปิดโชคเปิดลาภเปิดโภคทรัพย์นะครับให้พวกเราทุกคนทุกท่านได้รับพลังเลขไปด้วยกันวันนี้ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์อาจารย์ชัดขออนุโมทนาสาธุ
นะ จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะที่รักนะคะ
ครับ
นะทุกคนก็ อยากมีส่วนนะในการที่จะ อ่าเขาเรียกอะไรมีแนวทางในการ
ครับ อ่ะอาจารย์ขา
หาเลขธูป
อาจารย์
ปังๆ
ทำไมดูแบบ เหมือนพ่อปู่ท่านอยากจะให้แบบเห็นทีเดียวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไล่ไล่ลงไล่ลงเป็นรูปร่างพญานาคเลยนะเป็นรูปร่างเดียวกับธูปลงมาเลยอาจารย์เห็นไหมใครอยากได้
นะ ลูก
มาจ้ะเดี๋ยวจะให้ คิว อาร์ code พี่ๆต้องแคปไว้ก่อนนะ
ใครรู้ตัวเองอ่ะ
หลายคนหลายท่านหาไม่เจอ
ใครรู้ตัวเองว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในเพจจริงตอนนี้เพจจริงคนดู
จ้ะ
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย
จ้ะ
นะครับตอนนี้เพจจริง
จ้ะ
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยใครดูอยู่ในเพจที่ไม่ถึง
จ้ะ
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย แสดงว่าท่านอยู่ในเพจปลอม ท่านแคป คิว อาร์ Code ไว้แล้วเดี๋ยวท่านสแกนไลน์เข้ามาตอนหลังนะหลังจากที่จบไลฟ์สดหรือว่าหลังจากนี้ท่านก็สแกน
ใช่ใช่
คิว อาร์ Code นี้เข้ามานะครับท่านจะได้ลิงก์ของเพจจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราส่ง
จ้ะ จ้ะนะ
คิว อาร์ Code ไปรับก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราจะส่ง คิว อาร์ code ไม่ว่าคุณจะดูคุณต้องดูอยู่วันนี้นะคะวัน ที่วันวันจันทร์ที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ
อ่ะ
ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นคิว
พร้อมแล้ว
อาร์ code ให้คุณแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวให้คุณแคปแคป คิว อาร์ code กันนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแคป คิว อาร์ code แล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆเนี่ยสแกนไลน์เมื่อสแกนไลน์แล้วเนี่ยในข้อความไลน์ไม่มีคนตอบนะแต่จะมีข้อความอัตโนมัติทักไปค่ะ
อ่ะ ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นเลยค่ะอาจารย์
นะคะแคปได้เลยจ้ะที่รักค่ะ เมื่อสแกน คิว อาร์ code ของไลน์เรียบร้อยแล้วแคปไว้ก่อนนะตอนนี้แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะคุณจะได้เลขธูปที่จุดสดจริงๆในวันพรุ่งนี้โดยที่หลายคนลังเลว่าเอ๊ะเห็นหน้าในอินเทอร์เน็ตเยอะไปหมดไม่รู้ว่าเลขไหนจริงเลขไหนล่าเลขไหนล่ามาแรง เดือนหนึ่งนะคะงวดหนึ่งจุดแค่สองแท่งเท่านั้นนะของจริงนะคะที่รักไม่จุดมากกว่าสองแท่งนะคะ
ธูปแท่งนี้
ไปด่วนเลยจ้ะ
นะหนึ่งกันยายนนะคลิปนี้เป็นหนึ่งกันยายนนะครับ
จ้ะอาจารย์แค่อนุญาตให้แคป คิว อาร์ code ของ ไลน์ เพื่อให้พี่ๆสแกน ไลน์ เดี๋ยวเอาไปสแกนตอนเราว่างแล้วนะสแกนหาเพจจริงในนั้นจะมีลิงก์ของเพจจริงอยู่ให้เรากดจาก ไลน์เนี่ยมันจะมีข้อความอัตโนมัติทักไปหาพี่ๆกดลิงก์ที่เป็นยึกๆยือๆภาษาอังกฤษเยอะๆกดไปเลยฉับเข้าให้จะลิงก์เข้าไปในเพจจริงทันทีนะจะได้ดูเราในเพจจริงจริงๆจะได้รู้ว่าเลขไหนมันเป็นเลขณปัจจุบันค่ะนะคะพี่ๆคุณจะดูเพจถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าท่านหรือคุณดูน้อยกว่านี้คุณแคปนี่มันเป็น
อ่ะ
คิว อาร์ code ไลน์จริงๆของอาจารย์เคกับอาจารย์ชัดค่ะ
อ่ะแคปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่เลขธูปกันเลยค่ะ แคปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่เลขธูปกันเลยค่ะ
ทันไหมใครทันพิมพ์บอกทันให้หน่อยค่ะใครแคปทันบอกแคปทัน
อ่ะ
ใครแคปไม่ทันบอกว่าไม่ทันเดี๋ยวจะได้ขึ้นให้อีกหนึ่งรอบนะคะ
อ่ะ ไปที่หา
อ่าได้จ้ะ
อ่ะไปตัวที่สองกันครับแฟนเพจที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ใครยัง
ตอนนี้ นะที่ที่รักขาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้ไหมคะ
สองเนี่ย นะอาจารย์ ว่า แฟนเพจบางคนรู้แล้วนะแฟนเพจบางคนเริ่มรู้แล้ว
หลายคนหลายท่านที่ยังไม่รู้นะที่รักฝากกดไลค์กดแชร์
อ่า แต่บางคนยังไม่รู้บางคนยังไม่รู้นะครับบางคนยังไม่รู้ช่วยกันลุ้นนะครับช่วยกันลุ้นนะและมาแนวนี้คือเลขอะไร มาแนวนี้คือมันชัดอยู่แล้วเนาะอ่าเราได้บอกกับแฟนเพจไปเป็นแนวทางกันบ้างแล้วนะอ่าได้สามตัวตรงๆไปด้วยกันเลยนะครับใครร่วมกันกดไลค์กดแชร์
อ้าว มันไม่แน่นะคะอาจารย์บาง
ปรบมือต้อนรับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองตับ เด่นและชัดเด่นและชัดครับเด่นและชัดนะอ่ะ
พริกค่ะวันนี้มีน้ำพริกเดี๋ยวรอแป๊บนะที่รักนะ
อ่ะแฟนเพจครับตอนนี้ใครดูอยู่นะอ่ะลุ้นเลขธูปกันไปเลยนะครับ ลุ้นเลขธูปตัวที่สามกันนะครับใครอยู่ในเพจปลอมใครคิดว่าตัวเองอยู่ในเพจปลอมแน่แล้วมั่นใจว่าฉันอยู่ในเพจปลอมตอนนี้เพจปลอมจะมีคนดู สี่พัน สามพัน และก็ หนึ่งพัน นะครับเพจปลอมนะเพจปลอมที่ดูอยู่หลักพันเนี่ยให้เราแคปหน้าจอหรือสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์อาจารย์ชัดไปได้เลยนะขณะนี้ใครดูอยู่ในเพจปลอมสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์อาจารย์ชัดไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะส่งลิงก์เพจจริงให้นะครับนะสแกนสแกน คิว อาร์ Code ไปอาจารย์มา ตัวที่สาม
แฟนเพจบอกเขาไลฟ์ตั้งแต่สองทุ่มแล้วค่ะเพจปลอม <laughs> เร็วกว่าเราก็ไม่เอก
<laughs> ทำงานเร็วกว่าอาจารย์อีกนะ
<laughs> เพจจริงยังงุ่มง่ามเลยสองทุ่มครึ่ง <laughs> อ้าวเลขธูปสวยๆวันนี้เลขเด็ดเลขดังเลขปังเลขสุดจะปังโคตรจะปงจะปังมากเลยรหัสพ่อปู่สีอะไรพี่เขาบอกรหัสพ่อปู่รหัสอะไรปู่รหัสพอพา
พอพานสอง
แล้วก็เป็นรุ่นจริงๆเป็นรุ่นที่แพงมากนะที่รักราคาเต็มปลีกราคาปลีกเต็มจริงๆคือพันสอง อาจารย์ใช้อาจารย์แค่ปล่อยมาเก้าแล้วใช่นอนมา <laughs> แฟนเพจน่ารักมากขอบพระคุณมากค่ะ คือ พอบอกเลขฝันเขาบอกมันจะเคลื่อนใช่ไหมคะก็เลยคุยกันว่าเหมือนรถนอนไงนอนมานอนมานะ อ่าพี่พี่เขาเขียนให้ด้วยนะอาจารย์นอนมาสุดปังอาจารย์เขียนให้หนูหน่อยค่ะว่าเลขนอนมาสุดปัง
แป๊บแป๊บแป๊บ
<laughs> รอแป๊บนึงนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวเลขนอนมาให้นะคะเลขนอนมาให้นะโอ้ยช่วงนี้แฟนเพจขอยังได้เลยค่ะ ยังได้เลขนอนมาเลยอ่ะพี่จ๋า พี่จุธาพี่จุธาภาเขาบอกนอนมานะจ๊ะนอนมา <laughs> ใช่ไหมอาจารย์เขาก็พิมพ์ให้แต่เลขนอนมาเอ๊ะเราก็ชะโงกใหญ่เลยว่า เลขฝันแล้วอยู่ไหนของหน้าจอหาไม่เจอสักทีเห็นแต่พิมพ์คำว่าเลขนอนมาแฟนเพจก็พิมพ์เลขนอนมา นอนมานะนะ อาจารย์เอาไว้ข้างล่างดีไหมคะแล้วพิมพ์เลขนอนมาแฟนเพจฝันนะ นอนอยู่ไหน นอนอยู่ไหนนอนอยู่ใต้บัญชีนี่พี่จ๋านอนอยู่ใต้บัญชีนี่เห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวเปลี่ยนฟอนต์ให้นะที่รักนะคะเลขนอนนะเลขนอนนะ
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะหาฟอนต์ก่อน
อ่า
อ่ะได้ละ
ทันไหมทันไหม จ๋า
จับคู่กันนะครับแฟนเพจจับคู่กันเองนะ
อ่า
อาจารย์เคเขาฝันนะต้องเดี๋ยวต้องมาเล่านะว่าฝันทำไมตีตีตีได้เลขสี่ตัวเลย ถ้าเพิ่ม